สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวงวดวันที่ 14 กันยายน 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านที่ชอบแนวทางหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว จับคู่เด่นชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เพื่อเป็นแนวทาง หาเลขตัวเด่นหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้ สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสรุปผลการออกสลากหวยลาวในงวดวันที่ 10 กันยายน 2563 กันก่อนนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวหวยลาวนะครับ ออก 4230 ครับ เลขท้าย 2 3 ตัวบนครับ 230 230 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวบนคือ 30 นะครับ และเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ 2 ตัวล่างออก 42 ครับ 242 คือ 2 ตัวล่างในงวดประจำวันที่ 10 กันยายน 2563 นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับ ในงวดวันที่ 14 กันยายน 2563 จากการคำนวณสูตรหาเลขเด่นประจำหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยครับ หลักพันผมได้นำ หลักพันงวดล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นเลข 4 ครับ เลข 4 งวดล่าสุดมาคำนวณให้ได้เลขตำแหน่งหลักพันนะครับ หลักพันก็จะได้เลขอยู่ 4 ตัวครับ เลข 4 ตัวก็มี 2380 ครับ จากการคำนวณสูตรนะครับ 2380 ผมได้นำเลข 4 หลักพันงวดล่าสุดครับมาคำนวณเพื่อหาเลขตัวเด่นประจำหลักพันในงวดวันที่ 14 ครับ ส่วนหลักร้อยครับ หลักร้อยผมก็นำหลักร้อยงวดล่าสุดคือเลข 2 ครับ เลข 2 เป็นเลขหลักร้อยคำนวณเพื่อหาเลขตัวเด่น หลักร้อยในงวดวันที่ 14 ครับ ได้เลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 4 7 8 9 ครับ 4 7 8 9 เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับในงวดวันที่ 14 นะครับ และหลัก 10 ครับ จากการนำหลัก 10 งวดล่าสุดคือเลข 3 ครับ มาคำนวณเพื่อหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ในงวดวันที่ 14 นะครับ ก็มีเลขเด่นอยู่ที่ 4 ตัวครับ 4 ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับคือ 1 4 5 9 ครับ 1 4 5 9 เป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับ และหลักหน่วยครับ หลักหน่วยคือเลข 0 ครับงวดล่าสุดครับ ผมได้นำเลข 0 คำนวณเพื่อหาเลขตัวเด่นประจำหลักหน่วยในงวดประจำวันที่ วันที่ 14 ครับได้เลขเด่นหลักหน่วย 4 ตัวเช่นเดียวกันครับ หลักหน่วยครับมี 1 มี 3 มี 6 มี 8 ครับ 1 3 6 8 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือ เลข หลัก สรุปเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวในงวดวันที่ 14 กันยายน 2563 นะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับชุด 2 ตัวบนผมได้นำหลัก 10 ครับ 1 4 5 9 หลัก 10 ครับและก็หลักหน่วยครับ 1 3 6 8 มาจับคู่เป็นชุด 2 ตัวบน ก็จะได้ชุด 2 ตัวบนครับ 1 นะครับวางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 1 1 3 1 6 1 8 นะครับแล้วก็ 4 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 4 1 4 3 4 6 4 8 ครับ 5 วางหลัก 10 ครับจับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 5 1 5 3 5 6 5 8 นะครับ แล้วก็ 9 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 1 9 3 9 6 9 8 นะครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ 16 ชุดนะครับใน 16 ชุดนี้ก็จะสรุปเป็นชุดเด่นให้ท่านสมาชิกได้ดูครับ ดูการจับคู่ชุดเด่นครับ มาดูหลัก 10 ก่อนครับผม หลัก 10 ทั้งหมดมี 4 ตัว 1 4 5 9 นะครับถ้าเป็นเลขเด่นครับดึงเด่นก็จะมีเลข 4 นะครับดึงเด่นก็คือเลข 4 และเลข 9 ครับ เลข 4 และเลข 9 เป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับและหลักหน่วยครับ หลักหน่วย 4 ตัว 1 3 6 8 ครับความน่าจะเป็นครับผมดึงเด่นมา 2 ตัวครับ เลข 3 กับเลข 8 ครับ 3 กับ 8 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ ก็จะได้ นำ4 กับ 9 มาจับคู่กับ 3 กับ 8 หลักหน่วยครับจะได้เลขเด่นในชุดเด่นนะครับจากทั้งหมด 16 ชุดก็จะเหลืออยู่ที่ 4 3 4 8 9 3 9 8 4 ชุดตรงๆครับ 4 ชุดตรงๆ หวยลาวครับชุด 2 ตัวบนเลยครับส่วนชุด 3 ตัวครับหลักร้อย 4 ตัว 4 7 8 9 ครับผมดึงมา 2 ตัวก็คือเลข 4 นะครับและเลข 8 ครับ 4 กับ 8 ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดนะครับ 4 3 4 8 9 3 9 8 ก็จะได้ชุด 3 ตัวบนดังนี้นะครับชุด 3 ตัวบนหวยลาวนะครับ ชุด 3 ตัวบนจากการจับคู่ชุด 3 ตัวบนครับ4 วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 4 ตัวครับจะได้ 4 4 3 4 4 8 4 9 3 4 9 8 นะครับแล้วก็ 8 วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น 4 ตัวจะได้ 8 4 3 8 4 8 8 9 3 8 9 8 นะครับนี่คือชุด 3 ตัวบนชุดตรงนะครับส่วนชุด 4 ตัวนะครับชุด 4 ตัวผมก็ได้นำหลักเลขหลักพันนะครับหลักพันจากการสรุปสูตรนะครับทั้งหมดหลักพันได้ตัวเลขเด่นอยู่ที่ 2380 นะครับ 2380 เลขดึงเด่นก็คือเลข 3 นะครับ เน้นหลักพันแค่เลข 3 และเลข 8 ครับ เลข 8 เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ ดึงมา 2 ตัวครับ ดึงมา 2 ตัวเพื่อที่จะวางในตำแหน่งหลักพันเป็นชุด 4 ตัวหวยลาวครับ มาดูสรุปชุด 4 ตัวนะครับหวยลาวครับชุด 4 ตัวความน่าจะเป็นนะครับ ในชุด 4 ตัวก็จะมีนะครับ 3 4 9 3 3 4 9 8 ครับ เลข 3 วางหลักพันครับ 3 4 9 3 3 4 9 8 แล้วก็เลข 8 วางหลักพันครับ จะได้ 8 4 9 3 ครับ 8 4 9 8 ครับ 8 4 9 3 8 4 9 8 นี่คือหวยลาวครับ ส่วนอีก 2 ชุดครับ 8 วางหลักพันจะได้ 8 4 4 8 ครับ แล้วก็ 8 4 9 8 ทั้งหมด ชุดเด่นนะครับ มี 6 ชุดนะครับ 6 ชุดคือชุด 4 ตัวหวยลาวครับ ส่วนชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างผมสรุปไว้ 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็มี 3 4 3 8 นะครับ แล้วก็มี 8 4 และ 8 8 ครับ ความน่าจะเป็นคือ 3 4 3 8 8 4 8 8 4 ชุดนี้เป็นชุด 2 ตัวล่างจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ก็มาเราลุ้นกันนะครับ ในวันที่ 14 กันยายน 2563 นะครับ ส่วนสรุปเด่นนะครับ มาดูการสรุปชุดเด่นหวยลาวครับ ผมสรุปไว้นะครับ ชุดเด่นชุด 4 ตัวนะครับ ชุด 4 ตัวหวยลาวความน่าจะเป็นนะครับ จากทั้งหมดที่สรุปไว้ในกลุ่มนี้ 6 ชุดนะครับ มีด้วยกัน 6 ชุด ผมก็ดึงเด่นมาอยู่ที่ 2 ชุดนะครับ ก็มีเลขเด่นหวยลาว4 ตัวนะครับเลข 4 ตัวก็คือ 8 4 9 3 แล้วก็ 8 4 9 8 ครับ 8 4 9 3 8 4 9 8 นะครับ 2 ชุดนะครับ ส่วนชุดเด่นครับ ชุดเน้นครับ ชุดเน้นผมเน้นไว้ที่ชุดเดียวครับ 8 4 9 3 ความน่าจะเป็นครับ 8 4 9 3 เป็นเลขเด่นชุด 4 ตัวหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 14 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวบนนะครับ ชุด 3 ตัวบน ชุด 3 ตัวบนครับ ผมก็ดึงเด่นมา 2 ชุดครับ 493 และ 498 ครับ ระหว่าง 493 498 ชุดเด่นครับ เน้นไปที่ 493 มากกว่า 498 ครับ 493 เด่นกว่า 498 นะครับ นี่คือข้อมูลหวยลาว เลขชุด 3 4 ตัว 3 ตัวและ 2 ตัว ส่วนชุด 2 ตัว บนนะครับ ชุด 2 ตัวบน ชุด 2 ตัวบน ผมก็ได้สรุปชุดเด่นไว้อยู่ที่ 2 ชุดนะครับ 2 ชุดก็คือ 93 และ 98 ครับ 93 และ 98 เป็นชุดเด่นหวยลาวชุด 2 ตัวบนนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ชุด 2 ตัวล่างส่วนชุด 2 ตัวบนก่อนนะครับ ชุด 2 ตัวบนเน้นใน 93 และ 98 ส่วนชุดเด่นที่สุดคือ 93 ครับ ความน่าจะเป็นครับหวยลาวนะครับหวยลาวในงวดประจำวันที่ 14 นะครับ น่าจะเป็นก็คือ 93 ครับ ชุด 2 ตัวบนครับ ส่วนชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ชุด 2 ตัวล่างจากการสรุปนะครับ สรุปทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 4 ชุดนะครับ 4 ชุด 3 4 3 8 8 4 8 8 ครับ ก็จะเหลือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นชุด 2 ตัว 84 และ 88 ครับ ระหว่าง 84 และ 88 ชุดน่าจะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นผมเน้นไปที่ 84 นะครับ เน้นไปที่เลข 84 หวยลาวครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง หวยลาวงวดประจำวันที่ 14 กันยายน 2563 นะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้สรุปเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว ทั้งบนและล่างให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางหวยลาว จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากหวยลาวในงวดประจำวันที่ 14 กันยายน 2563 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลสรุปตัวเลขเด่นลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม เพื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปให้กับท่านสมาชิก ได้ติดตามรับชมจะได้ไม่พลาดโอกาสในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ มาลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่ 14 กันยายน 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ